จ้า
นะถือว่าผ่านบททดสอบก๊อกแรก
จ้า
ที่ได้อยู่ในแต่ในทุ่งนาบ่ได้ไปพ้อโลกภายนอก
จ้า
วันนี้วันแรกเลยมื้อนี้โครงการแวะจอนนี่เปิด
จ้า
ยายลงทุนหลายสิบล้าน
จ้า
ใหญ่โตอลังการ
เอาสิบบาทมาจ้า
นะ
สิบลงทุนสิบล้านเอาสิบบาท
กี่บาทยัง
อยู่ไปเบิ่งราคาของคือสิบบาทหนึ่ง
อ๋อราคาถือๆเออ
จ้าสิบสองบาทก็มี
กูกูก็กินน้อยๆแต่กูจะกินยาวๆไง
จ้า
กูต้องการให้พี่น้องเฮาเนี่ยมาสัมผัสของราคาถูกถึงขนาดจะสั่งในราคามูลค่ามากมายมาหลายล้านนะ
จ้า
เออเอาเป็นว่า มือนี่มึงไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆ
จ้า
กูให้มึงไปเฮ็ดงานแวะจอนนี่มือแรก
จ้าขอบคุณค่ะ
ไปไปอาบน้ำไปเฮ็ดงานแวะจอนนี่ไปเป็นพนักงานต้อนรับอยู่แวะจอนนี่เลย
จ้า จ้า จ้า
ไปด่วนเดี๋ยวกูจะเอาไป
จ้าขอบคุณค่ะ
นะครับเดี๋ยวให้โอกาสเธอครับเดี๋ยวมีงานทำเดี๋ยวที่นี่อ่าหลังจากบำบัดหลังจากนั้นให้โอกาสอีกรอบรอบนี้จะให้ไปทำงานเป็นพนักงานต้อนรับที่แวะจอนนี่พิบูลมังสาหารครับฝากเป็นกำลังใจให้สมหมวยนะครับจากสาวที่เป็นบ้าจากการเสพยาติดจนเป็นบ้าวันนี้ผมเอาขึ้นมาจากนรกแล้วกำลังอยู่บนสวรรค์แล้วนะครับเป็นเป็นคนหูผู้ดีแล้วหลังจากนั้นกำลังใจจากอายคนนี้กำลังใจจากผู้ชายคนนี้ให้งานเธอกำลังจะให้งานเธอวันนี้เธอได้ทำงานวันแรกเดี๋ยวให้เธอไปอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวไปเป็นพนักงานที่แวะจอนนี่นะครับอ่ะมีโอกาสมาอุบลราชธานี